สำหรับข่าวของชมร.เชียงใหม่ในสัปดาห์นี้เป็นภาพบรรยากาศการขายผักไร้สารพิษค่ะ โดยในวันพุธที่ 2 มีนาคม 2559 ชมร.เชียงใหม่ได้เป็นสื่อกลางให้เกษตรกรผู้ผลิตได้มาพบผู้บริโภคโดยตรงค่ะ โดยมาจำหน่ายผักผลไม้อินทรีย์ไร้สารพิษที่ชมร.เชียงใหม่ มีถึง 3 รายด้วยกันค่ะ บรรยากาศก็คึกคักเต็มไปด้วยพืชผักสดๆไร้สารพิษที่มาบริการแก่ท่านสมาชิก ซึ่งต่างมาอุดหนุนกันอย่างอบอุ่นในราคาถูกค่ะ เครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษหรือคกร.ก็ยังยืนหยัดยืนยันนโยบายไร้สารพิษ สุจริตแท้ เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจและเชื่อถือได้ในความปลอดภัยค่ะ ติดตามความเคลื่อนไหวของภูผาฟ้าน้ำได้ที่เพจ Facebook ภูผานิวส์ค่ะ